ความรุนแรงค่ะเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วโลก โดยเฉพาะความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับเด็ก โดยส่วนมากเรามักจะเห็นกันบ่อยๆ ในรูปแบบของการทำร้ายร่างกาย และการใช้คำพูดที่กระทบต่อจิตใจ บาดแผลบางอย่างของเด็กนะคะ เราอาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าทั่วไป อย่างเช่นการใช้ความรุนแรงทางด้านของคำพูดหรือวาจา แต่กลับมีผลกระทบต่อเด็กอย่างมากค่ะ และยังส่งผลต่อพัฒนาการของเด็กอย่างเช่น เรื่องของทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และก็สังคม เด็กที่เติบโตมาท่ามกลางความรุนแรงค่ะ อาจจะมีปัญหาต่างๆตามมา เช่น ด้านของการเรียนรู้ค่ะ ปัญหาการปรับตัว ด้านพฤติกรรม และก็ความสัมพันธ์ จนไปถึงในเรื่องของสุขภาพจิต สำหรับเหตุการณ์ที่เราอาจจะมักเห็นกันเป็นประจำนะคะ เริ่มจากในรั้วโรงเรียนเลย การที่คุณครูค่ะทำโทษนักเรียนด้วยวิธีการหรือคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะคะ สิ่งนี้ทำให้เด็กเกิดความเครียดแล้วก็รู้สึกกดดัน หรืออาจจะไปสร้างปมบางอย่างที่ไม่ดีอะไรให้กับเขาได้ อีกทั้งวิธีการเหล่านี้ที่ทำไปอะค่ะ มันลดในเรื่องของ self esteem หรือว่าความที่เรารู้สึกนับถือในตัวเองได้อีกนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าในทีวีหรือโซเชียลมีเดียจะมีข่าวในมุมของการที่คนในครอบครัวเนี่ยทำร้ายลูกหลานนะคะที่ยังเป็นเด็กอยู่ เช่นการทุบตีกักขังนะคะ และที่แย่ไปกว่านั้นค่ะ คือความรุนแรงด้านเพศหรือว่าการกระทำชำเรา สิ่งเหล่านี้เป็นการสร้างแผลในจิตใจของเด็กนะคะ ที่จะติดตัวเขาไปอีกนานเลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเมื่อสุขภาพจิตของเด็กเนี่ยไม่ดีย่อมมีผลกระทบด้านอื่นตามมาค่ะ รวมไปถึงพวกเขามีแนวโน้มนะคะ ในการเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่ดีเหล่านี้ค่ะ และก็นำไปใช้กับเพื่อน พี่น้อง หรือแม้แต่กระทั่งคนรอบตัวของเขาเอง อย่างตัวเปิ้ลเองก็อยากจะยกตัวอย่างนะคะ ด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่เป็นครูมากว่า 10 ปีค่ะ ก็ได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ มาโดยตลอดค่ะ หนึ่งในเรื่องที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังนั่นก็คือ การที่น้องอายุ 5 ขวบนะคะ ชอบแสดงออกอย่างรุนแรงค่ะ เช่น กัด การถีบคนอื่น หรือการใช้คำพูดที่รุนแรง อย่างเช่นแบบจะฆ่าให้ตายจะโยนทิ้งเลย โยนออกนอกหน้าต่าง การที่เราได้พูดคุยกับน้องอะค่ะ ทำให้แบบน้องเปิดใจแล้วก็เล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่เขาพูดแบบนี้เพราะเขาเห็นเพื่อนที่โรงเรียนค่ะพูดกันทำกันก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็นำพฤติกรรมเหล่านั้นค่ะมาใช้กับคนอื่นบ้าง เวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่พอใจหรือว่าโดนขัดใจนะคะ จะเห็นได้ว่าความรุนแรงนั้นสามารถส่งต่อกันไปได้ โดยที่เราไม่ต้องบอกหรือสอนเลย มันคงจะดีไม่น้อยค่ะ ถ้าเราทุกคนในสังคมร่วมกันสร้างพื้นที่ที่ปราศจากความรุนแรง เราสร้างเป็นต้นแบบที่ดีนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการลดปัญหาในสังคมที่จะเกิดตามมาได้ค่ะ